สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวน
แปรปรวนอืม
คือแปรปรวนหนักนี่รวมไปถึงที่ทางนิวยอร์กด้วยนะครับที่ทางสหรัฐอเมริกา
ใช่ ปกติตอนนี้ต้องหิมะตกหนักแล้วนะ
ใช่ที่นิวยอร์กนี่หิมะต้องตกนะแต่ปรากฏว่าไม่ตกติดต่อกันมา
อืม
230 วันเลยนะครับที่มหานครนิวยอร์กฮะก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าสาเหตุมาจากอะไรก็อาจจะมาจากเรื่องของสภาวะโลกร้อนนั่นเองแต่ว่าถามว่าอากาศเย็นไหมเย็นครับแต่ว่าไม่หนักถึงขั้นหิมะตกคือออกมาเป็นแบบปลอยบางๆมากเขาไม่เรียกกันว่าเป็นหิมะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังนับรวมว่าหิมะไม่ตกมาต่อเนื่องหลายวันติดต่อกันนะครับขณะที่ทางอิตาลีเนี่ยนะฮะอากาศหนาวเย็นแต่ที่นี่เนี่ยปรากฏว่าหิมะตกหนักเลยนะทำให้ทั้งเมืองขาวโพลนไปด้วยหิมะครับ
ค่ะ
สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกิดหิมะตกหนักในเมืองอัสซิซีพื้นที่ของจังหวัดเปรูจาแคว้นอุมเบรียของประเทศอิตาลีครับก็ทำให้ทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวโพลนตั้งแต่ช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหิมะที่ตกลงมาทับถมกันจนสูงก็ทำให้ทางการต้องสั่งปิดถนนและปิดโรงเรียนรวมถึงสร้างความไม่สะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางแต่หิมะก็ทำให้ทั้งเมืองเนี่ยก็มีภูมิประเทศที่สวยงามแปลกตากันไปอีกแบบเนี่ยนะฮะ คือเมืองอาซีซีเนี่ยเป็นสถานที่ขึ้นชื่อเลยเรื่องของโบสถ์วิหารทางศาสนาคริสต์ที่สวยงามแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับนักแสวงบุญที่ต้องการความสงบและศิลปินรวมทั้งนักศึกษาด้านประวัติศาสตร์เพราะว่าก็เต็มไปด้วยผลงานศิลปะของยอดจิตรกรที่มีชื่อเสียงของอิตาลีในอดีตหลายคนด้วยกัน และจากบรรยากาศหิมะตกหนักเนี่ยนะฮะก็ทำให้นักบวชหลายท่านก็พากันออกมาเล่นหิมะกันแบบนี้นะฮะอยู่หน้ามหาวิหารเซนต์ฟรานซิสแห่งอาซิซีสนุกสนานกันเลยนะครับเนี่ยฮะ
อืม นักบวชก็เล่นหิมะได้นะ
ก็มาเล่นด้วยนะครับนานทีจะมากันสักทีในช่วงของหน้าหนาวที่มีหิมะตกหนักนะครับ พาไปดูกันที่นครมหาต้องเรียกว่ามหานครนิวยอร์กเลยนะฮะของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆของโลกสภาพอากาศในสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คครับย่านแมนฮัตตันโอ้โหคนรู้จักกันดีเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นปอดของชาวมหานครนิวยอร์กใครได้ดูหนังฮอลลีวูดเนี่ยก็จะมีการพูดถึงสถานที่นี้กันค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าอยู่ในช่วงของฤดูหนาว
ใช่คือ <laughs> แจ่มใสมากๆไม่มีหิมะตกเลยปกตินี่ก็จะเป็นขาวโพลนไปด้วยหิมะนะฮะแล้วก็มีเป็ดเล่นน้ำในสระโดยไม่มีเกล็ดน้ำแข็งเลยปกติจำได้ไหมเรารายงานข่าวกันก็จะเป็นแบบ
ค่ะ ตั้งแต่คริสต์มาสแหละต้องมีหิมะปกคลุมแล้วค่ะ
เป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ นะฮะ นี่ก็แบบสภาพอากาศก็แปลกดีนะครับชาวอเมริกันบางคนเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ออกมารับอากาศที่อบอุ่นในช่วงนี้โดยมหานครนิวยอร์กไม่มีหิมะตกมานาน230 วันติดต่อกันหากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปอีก5วันก็จะเป็นสถิติใหม่เลยครับที่ไม่มีหิมะตกต่อเนื่องกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของมหานครนิวยอร์กและสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คนะครับ กรณีนี้เนี่ยแอนดรู คูสกรีวิสนักวิทยาศาสตร์ประจำมหาวิทยาลัยโคลัมเบียบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยมีนะเป็นละอองหิมะแบบตกแบบปรอยๆแต่ปริมาณเนี่ยไม่ได้มากเพียงพอที่จะเรียกว่าเป็นหิมะตกได้นะครับ ส่วนมูลเหตุนั้นเนี่ยก็เป็นผลมาจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นผนวกกับปัญหาโลกร้อนรวมทั้งความผันแปรทางธรรมชาติโดย 17 วันแรกของเดือนมกราคมปีนี้อุณหภูมิในพื้นที่ถือว่าสูงมากเป็นลำดับที่ 3 เท่าที่เคยบันทึกสถิติมาเฉลี่ยอยู่ที่ 43.7 องศาเซลเซียสแต่ฤดูหนาวยังมีเวลาเหลืออีก 2 เดือนครับและโดยทั่วไปแล้วเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่มีหิมะตกหนักที่สุดของมหานครนิวยอร์กและสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คดังนั้นสิ่งสำคัญที่จะต้องระลึกไว้เสมอก็คือหลายๆสิ่งเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วสรุปก็คือไม่แน่นอนฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็รอดูนะครับก็เดือนกุมภาพันธ์นี้น่าจะหนาวสุดหิมะก็คาดการณ์วิเคราะห์กันว่าน่าจะมาครับน่าจะมา
อืม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ